นะคะ ที่เห็นเขาอยากเก็บไว้ดูนะคะ ท้องฟ้าสวยเขาพูดอย่างเงี้ย สวยตรงไหน
แค่นี้ก่อนเนาะ
เป็ดน้อย
ไม่ปิด
ห่อหมก ลาบเป็ด บายบาย
แต่ยำ
ถ่ายห่อหมกให้เรา พอหยิบขึ้นมา พอมันหยิบขึ้นมาปุ๊บกูแบบตาลุกวาว 02พี่เอก็มาไงพี่เอมองไม่เห็นโอ้มันแบบชูไปแบบ02แล้วพี่เอก็คิดว่าอ้า ชิคก็กินอ้า
ถูกหวยแล้ว
แล้วพี่เอแบบพี่เอ มาถึงศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองอะค่ะ แดดแรง มาก ผู้ใหญ่30 บาทเด็ก10 บาท
พาหลานจะมารายการ
นี่เป็นถนน ไอ้นี่เป็นเส้นทางที่จะพาเราไปสวนพฤกษศาสตร์ระยอง
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ปิดทำการของธนาคารก็คือ4:30 4 โมงก็ปิดทำการเนาะแต่ว่าถ้าพายคายักเนี่ยเราอยู่ได้ถึง5:30แล้ว
นี่มาลงเรือคายักแล้วที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ไฮ โอด เรามาดูมุกกัน มาเร็วมุกสลับกันเอาอย่าเข้าพงหญ้านะมึง ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง มีแดดกำลังร้อนแต่ไม่ร้อนมาก ตอนนี้เรากำลังเร่ง speed เพื่อแซงมุกแล้วก็ทิ้งมุกไปเลยเราจะรอชมมุกเข้าพงหญ้าเดี๋ยวสักพักมันก็จะปวดแขน <laughs> แล้วมึงก็จะเลิกพายไปเอง
สีแดงคือกลับมา
มุก
ไกลอยู่นะเนี่ย
พายคนเดียวน่าสงสารจัง
นอนเหรอ
ไม่ต้องนอนหัวไม่ถึง ก้มก็ได้ เออ หรือว่าเราเข้าป่า
คณะทัวร์
อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะแต่ว่า บอกเลยว่าไม่
ไม่ร้อนก็คือไม่
นั่นไงเขียวๆคนตามไปเลย <laughs> กูรู้ว่ามึงเอาตัวรอดได้
ไปกับ navigator ฝน
ทิ่มต้นไม้ทุกต้น <laughs> เราไม่รู้จะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เราพายแบบไม่รู้จุดหมายตอนนี้ เราไม่ได้หลง ข้างหน้าไม่มีใครแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหน ตรงไปเลย ฝนไหวไหม สู้ๆนะฝน
นี่คือทางออก ทางออกแบบนี้ แคบๆเล็กๆ ถ้าไม่เห็นคน พายมาก่อนก็จะไม่รู้ว่าตัวนี้คือทางออก ถามว่าไปออกทางอื่นได้ไหม อ๋อ มีคนเข้าทางนี้เหมือนกัน เป็นทางเข้าได้ด้วย นอกจากเป็นทางออกก็จะเป็นทางเข้า อาจจะมีทางออกอีกทางนึง แต่ว่าเราเลือกมาทางนี้ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
พี่มาผิดมาทางนั้นมาสีเขียวอย่างเดียว
อะไรนะคะ
กลับมาสีเขียว มาเต็มที่เลยทีเนี้ย สีเขียวอย่างเดียว
เอาทางนี้
ไม่เป็นไรมาได้ก็มา
ทางนี้ไม่ใช่เหรอคะ สีส้มคืออะไรอ่ะ
สีส้มไม่ต้องไปหนูบอกไม่ต้องไป
เอาเหรอ
สีเขียวอย่างเดียว
เวรกรรม
ลูกก็เวียนหัวเลยเนี่ยเอามา ไปมา
หนูตามเขามา
ตามน้องมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีน้องขับเร็วๆ หนูตามน้องมา จริง
เชิญนะคะ
แต่ให้หนูวนอีกทางหนูก็ไม่วนนะ
ไม่ไหวแล้ว
มาตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
จะอ้วกออกมา จ้า ถึงแล้ว
อะไรนะคะขออีกที
ความจริงนี่คือไม่ใช่ทางออก สีส้มคือห้ามไป แต่ว่ามีป้าย exit นะคะ อยู่ตรง
ใช่ใช่
สีส้ม
เออ
คุณป้าบอกว่าให้ไปวนไปออกสีเขียว
เหนื่อยไหมคะ
ดูหน้าค่ะ
นี่นะคะ นี่คือที่พักของเราคืนนี้ แมกไม้วิลล่าระยอง ที่พักเราก็จะอยู่มองออกไปก็เป็นทะเล ที่พักเราก็เดินลงมาที่หาดได้เลยอ้าว ลมแรงเชียว
เจ้าของบ้านโอ้โห
ยำยำ เมื่อกี้มึงยังป่วยอยู่เลยฝน
ลูกใครกัน โอ้ยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
แดกเราตับแล้ว โอ้โอ้ใจเย็นเด้อโอ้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 ชอบจาน
โอ้ยมีแต่สัตว์อุ้ยอุ้ย
มาเร็วโรนานินโย
ลงบันได
เออ เดี๋ยวนะ ตามรอยร้านอาหาร ป้ายาซีฟู้ด ถึงแล้วค่ะป้ายาซีฟู้ด โอ้โหคน ริมทะเลเลย อยู่ริมทะเลเลยค่ะ ร้านอาหาร นี่กับข้าวมาแล้วอันนี้ส้มตำเอ้ยไม่ใช่อันนี้ยำปูม้าเนาะ อ๋อต้มยำปลา สวัสดีเช้าวันใหม่ตอนนี้ 6:30 เพื่อนยังอยู่บนเตียงอยู่เลย ค่ะตอนนี้เราตื่นเช้าไปลงเล่นน้ำทะเล
ตาเรา
แล้วเราจะเดินไปลงทะเลกัน
แอนต้องเลิงล่าแบบเหมือนกระโดดลงน้ำ ไม่เท่าไหร่เอง
ไปเลยอ่ะ สนุกไหมคะ เรามาร้านกาแฟ อินดี้ แวะกินกาแฟอินดี้เดี๋ยวฝนก็กินเองแหละ
เขารู้เลย
มาฝน อาจจะรู้
เมื่อวานพายเรือนี่ได้แต่ไอ้ตัวพายเรือนะ
อ๋อมันเป็นชื่อร้านเลยเหรอ ร้านกับชื่อร้านกาแฟที่ไม่มีชื่อ เนี่ยค่ะมีพี่อินดี้เป็นเจ้าของ
มันกาแฟที่ไม่มีชื่อ
กาแฟดิบ แท้ แท้มาก
วันนี้เราจะไป คาเฟ่ไม่ใช่เราจะไปร้านติ่มซำ ร้านนายเคียง
เลือกเลยค่ะร้านเคียง ติ่มซำให้เลือก มากมาย เกลี้ยง หิวเลยมาถึงระยองเพื่อมากินเบลลินี่นะคะ เบลลินี่ระยองแต่เบลลินี่ระยองมีที่นั่ง สวยๆเต็มไปหมดเลย ไม่ลงแล้ว